ทำไมการตัดถุงใต้ตาแบบไร้แผลจึงเป็นที่นิยมมากกว่าการฉีดฟิลเลอร์ เพราะว่าข้อ หนึ่ง ไม่มีแผลด้านนอกไม่ต้องพักฟื้นพอๆกันกับฟิลเลอร์ อย่างที่ สอง คือราคาใกล้เคียงกันกับการฉีดฟิลเลอร์ แต่ว่าอยู่ได้ถาวรไม่ต้องทำซ้ำค่ะ และอย่างที่ สาม ก็คือมีความเป็นธรรมชาติสูงค่ะ ข้อดีของการตัดถุงใต้ตาแบบไร้แผลนะคะ ก็คืออย่างแรกก็คือคนไข้ไม่ต้องพักฟื้นค่ะ สามารถใช้ชีวิตได้ตามปกติแต่งหน้าได้ ไม่มีแผลไม่ต้องมาตัดใหม่ค่ะ อย่างที่ สอง ก็คือคนไข้จ่ายเงินครั้งเดียวไม่ต้องมาคอย touch up ทุก หนึ่ง ปี และอย่างที่ สาม ก็คือความเจ็บพอๆกันกับการฉีดฟิลเลอร์ ไม่ได้แตกต่างกันมากดูแลง่ายค่ะ ส่วนใหญ่คนไข้ที่ทำตัดถุงใต้ตาแบบไร้รอยแผลก็คือมีปัญหาว่าใต้ตาตุยแต่ว่าปัญหาเรื่องความเหี่ยวย่นของผิวหนังน้อย อายุยังน้อยอยู่ ผิวหนังมีความแข็งแรง อย่างนี้เราพิจารณาทำแบบไร้แผล คนไข้ก็จะแก้ปัญหาได้ ใต้ตาก็จะเรียบขึ้นไม่เป็นถุงค่ะทำให้ดูสดใส ไม่ดูแบบอิดโรยไม่ดูอายุมากสำหรับเคสรีวิวของการตัดถุงใต้ตาแบบไร้แผลนะคะ สังเกตก่อนทำคนไข้จะมีถุงตุยย้อยบริเวณนี้ค่ะทำให้เราดูอายุมากค่ะ ดูแบบอิดโรยดูไม่สดใส หลังทำสังเกตไม่มีแผลด้านนอกนะคะ ไม่มีฟกช้ำแล้วก็จะเรียบไปเลย แผลก็จะอยู่ด้านใน หลังทำอาจจะมีอาการบวมค่ะ บวมสักประมาณ สามถึงห้า วัน หลังจากที่เราทานยาประคบเย็นสักประมาณ หนึ่ง สัปดาห์ก็เรียบเป็นปกติ และหลังจากนั้น หนึ่งถึงสาม เดือนก็จะเรียบมากกว่าเดิมค่ะสำหรับใครที่มีปัญหาถุงใต้ตานะคะ คล้ายๆคนไข้เคสนี้ แล้วมีความสงสัยอยากได้คำปรึกษาสามารถทักเข้ามาได้เลยนะคะ เดี๋ยวคุณหมอตั๊กจะประเมินก่อนทำให้ว่าสามารถทำได้หรือเปล่า แล้วสามารถทำเทคนิคไหนได้บ้าง